นักเรียนเคยมีปัญหาแบบนี้เหมือนกับครูไหมคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกแก้วไซส์ไหนดีถึงจะคุ้มที่สุด เอะแล้วเราจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ นักเรียนพอที่จะบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่านักเรียนมีวิธีการอย่างไร ในการหาข้อสรุปหรือคำตอบของปัญหาข้างต้นนี้ นักเรียนต้องเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการวัดและหาปริมาตรของเครื่องดื่มที่อยู่ในแก้ว จะดูแต่ความใหญ่หรือความเล็กของภาชนะเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะคะ แต่เราต้องวัดจากสิ่งที่อยู่ภายในภาชนะด้วยค่ะ ซึ่งในบทเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวัด และบอกปริมาตรของสิ่งของต่างๆ โดยนักเรียนต้องเลือกใช้เครื่องตวงที่เหมาะสม รวมทั้งหน่วยปริมาตรที่เหมาะสมด้วยค่ะ ซึ่งในระดับชั้นนี้ เครื่องตวงปริมาตรที่นักเรียนควรจะต้องเรียนรู้ เช่น ช้อนตวง ถ้วยตวงขนาดต่างๆ และหน่วยปริมาตรที่นักเรียนใช้ คือลิตร และมิลลิลิตร เมื่อนักเรียนเลือกใช้เครื่องตวงปริมาตรได้อย่างดี และสามารถอ่านค่าปริมาตรเป็นหน่วยลิตรและมิลลิลิตรได้อย่างถูกต้องแล้ว มันก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ที่เราจะเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในภาชนะได้อย่างถูกต้องและแม่นยำค่ะ ดังนั้นจากความรู้ในบทเรียนนี้ การเลือกแก้วขนาดต่างๆ ก็จะไม่มีปัญหาอีกต่อไปค่ะ เพราะเราสามารถตัดสินใจได้แล้วว่า ปริมาตรของน้ำที่อยู่ในแก้วแต่ละขนาดมากน้อยเพียงใด จะได้ตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมค่ะ